นิทานเรื่อง กบเจ้าปัญญากับสระน้ำกลางป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสระน้ำใสเย็นอยู่กลางป่า ที่นั่นมีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นนกกระจอกช่างพูด เต่าต้วมเตี้ยม หรือกระต่ายแสนซน อยู่มาวันหนึ่ง ฤดูแล้งมาเยือน น้ำในสระเริ่มแห้งลงทุกวันทุกวัน สัตว์ทั้งหลายต่างพากันวิตกว่า จะไม่มีน้ำกิน นกกระจอกบินไปหาน้ำทั่วป่า แต่ไม่พบเลย กระต่ายก็ลองขุดบ่อ แต่ขุดยังไงก็ไม่มีน้ำผุดขึ้นมา ทุกตัวเริ่มถอดใจ เหลือแต่เจ้ากบน้อยตัวเดียวที่ยังคงคิดหาทางออก เจ้ากบน้อยนั่งเงียบๆ คิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่า ถ้าเราช่วยกันเอาใบไม้ใหญ่ ๆ มาปิดกันแดดไว้รอบสระ แล้วช่วยกันตักน้ำจากหนองใกล้ ๆ มารวมไว้ที่นี่ เราอาจมีน้ำใช้ได้อีกนาน ตอนแรกไม่มีใครเชื่อ มองว่ากบตัวเล็กจะทำอะไรได้ แต่เจ้ากบไม่ท้อ มันเริ่มกระโดดไปเก็บใบไม้เองทุกวัน พอสัตว์อื่นเห็นความตั้งใจของกบ ก็เริ่มเข้ามาช่วย นกช่วยหาน้ำ กระต่ายช่วยขุดทางน้ำ เต่าช่วยขนใบไม้ ในไม่ช้า สระน้ำก็กลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง สัตว์ทุกตัวต่างยิ้มและดีใจ นกกระจอกพูดขึ้นว่า เจ้ากบน้อย ถึงตัวเจ้าจะเล็ก แต่ใจเจ้าช่างยิ่งใหญ่จริง ๆ กบน้อยยิ้มแล้วตอบว่า ถ้าเราช่วยกัน ไม่ว่ายากแค่ไหน เราก็ผ่านไปได้ ตั้งแต่นั้นมา สัตว์ทุกตัวในป่า ก็อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี และไม่ดูถูกกันอีกเลย ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ อย่าดูถูกใครจากรูปลักษณ์ภายนอก ความสามัคคีและความตั้งใจสามารถเปลี่ยนสิ่งยากให้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้